อ่ะสวัสดีครับวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมนะครับกับ Halo นะครับ Halo Reach โหมด Zombie นะครับเล่นได้ใน Steam นะมันมากนะครับ ไว้จะสอนบอกวิธีเล่นนะครับ Halo Reach โหมด Zombie มันมาก ภารกิจไม่มีอะไรนะครับก็ฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆนะมันมากเกมนี้เล่นฟรีนะครับเล่นกับเพื่อนนะครับโอ้เย่นะครับมันแล้วครับ โอ้อย่างมันนะฮะดูดิซอมบี้เพียบเลยคำนิ่งๆหน่อยสิเพื่อน โอ้โห นี่สนับสนุนเพื่อนนะครับ ต้องเคลียร์จุดต้องเคลียร์จุด เอ้ยต้องเคลียร์จุดต้องเคลียร์จุด เอ้ยแม่งยังกับอยู่ในหนังไซไฟเลยอ่ะนี่นะครับช่วยเพื่อนกำจัดซอมบี้นะเป็นซอมบี้เอเลี่ยนนะ น่าเอาไปทำเป็นซีรีส์อะเนี่ย โอเคครับเอ้ยยิงมันยิงมัน เฮ้ยขับไปดีสิเพื่อน ขับอะไรของเพื่อนเนี่ย ยิงยิงไม่ได้สักตัวเลยขับอะไรของเพื่อนเราเพื่อนเราขับไม่ค่อยดีเลยนะครับ โอเคนะครับช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมจะสนุนเอง <laughs> ล่วงเฉยล่วงคู่ชิบหายแล้วต้องหายานพาหนะใหม่ก่อนนะครับก่อนที่ฝูงซอมบี้จะมาลุมถึงเรา เอาระเบิดไปกิน โอเค ขึ้นได้ไหมเนี่ยนั่งได้ไหม โอเคครับติดปืนกล ฝูงซอมบี้อยู่ไหน นี่ไงยิงถล่มข้าศึก ไปเคลียร์ซอมบี้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไหนไม่ไม่มีซอมบี้เลย ไม่มีฝูงซอมบี้เลยครับตอนนี้ ฝูงซอมบี้อยู่ทางนู้นเพื่อนไปสิเพื่อน นี่ช่วยล่วงก่อน ตอนนี้ไม่มีซอมบี้นะครับ โอเคนะครับจะระเบิดรถถังแล้วหลบเร็ว เราต้องไปเคลียร์ซอมบี้นะครับ ไอ้ยาใช้ความสามารถพิเศษได้ด้วย เอ๊ะแล้วต้องไปเคลียร์ทางไหนเนี่ยเคลียร์ฝั่งนู้นเหรอโซนนู้นเหรอ ตอนนี้ยังไม่เจอซอมบี้นะครับซอมบี้หายหมดเลย นี่เจอแล้วซอมบี้นี่ไงเออ มาดิครับมาดิ
Spartans.
โอเคเจอข้าศึกแล้วนะครับ
Game over.
อ้าว game over ละโอเคนะครับก็รีวิวให้ทราบใครอยากเล่นก็ไปลองโหลดมาได้นะฮะ